โดนโทษหนัก ห้ามลงสนามอย่างไม่มีกำหนด ลงดาบแล้ว ห้ามแฝดอันตรายลงสนามอย่างไม่มีกำหนด สวัสดีครับ มาพบกับผมช่างยอดในช่องเรื่องของผม by ช่างยอดนะครับ สโมสรฮึงกุ๊กได้ประกาศลงโทษแฝดอันตราย อีดายองและอีแจยอง สองนักวอลเลย์บอลระดับซุปเปอร์สตาร์ของทีมชาติเกาหลีใต้ โดยห้ามลงสนามในนามสโมสรอย่างไม่มีกำหนด พร้อมสั่งให้ไปขอโทษเหยื่อและชดใช้ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ล่าสุดถูกดาบสองจากสมาคมแบนจากทีมชาติ จากข่าวฮือฮาในแวดวงกีฬาวอลเลย์บอลของประเทศเกาหลีใต้ เมื่อสื่อขุดคุ้ยพฤติกรรมอีดายองและอีแจยอง สองนักวอลเลย์บอลระดับซุปเปอร์สตาร์ของทีมชาติเกาหลีใต้ และสโมสรฮึงกุ๊กไลท์พิงค์สไปเดอร์ ซึ่งเธอทั้งสองคนได้รวมหัวกันรังแกเพื่อนนักเรียนร่วมชั้นเมื่อ สิบ ปีก่อน ต่อมาเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ อีดายองออกมาโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัว ผ่านภาพข้อความที่เขียนด้วยมือขอโทษ และกล่าวคำสำนึกผิด เหตุการณ์ในอดีตและในการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีก ประเทศเกาหลีใต้ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด โปรแกรมวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เป็นการพบกันระหว่างกิมซอนไฮพาร์ท ทีมอันดับ สาม พบกับฮึงกุ๊กไลท์พิงค์สไปเดอร์ ซึ่งเป็นต้นสังกัดของอีดายองและอีแจยอง ปรากฏว่าทางสโมสรไม่ได้ส่งคู่แฝดทีมชาติเกาหลีใต้ให้ลงสนามในเกมสำคัญ ซึ่งก่อนที่ทีมจะแพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซต ล่าสุดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สโมสรฮึงกุ๊กไลท์พิงค์สไปเดอร์ แถลงการผ่านทางแฟนเพจของทางสโมสรอย่างเป็นทางการครั้งแรก ด้วยการขอโทษในเรื่องดังกล่าว พร้อมประกาศลงโทษอีดายองและอีแจยอง สองนักวอลเลย์บอลระดับซุปเปอร์สตาร์ โดยการห้ามลงสนามอย่างไม่มีกำหนดด้วยเหตุผลว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ร้ายแรง โดยแถลงการสโมสรระบุว่า สโมสรฮึงกุ๊กไลท์พิงค์สไปเดอร์ จากกรณีที่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ อีดายองและอีแจยอง สองนักวอลเลย์บอลของสโมสร ยอมรับที่เคยสร้างเหตุการณ์ที่รุนแรงสมัยเรียนหนังสือ และได้ขอโทษเพื่อนร่วมชั้นมัธยม เหยื่อผู้ที่กล้าออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริง ทางสโมสรเข้าใจและเห็นใจอย่างยิ่งกับเรื่องราวบาดแผล และความเจ็บปวดที่ได้รับอย่างมาทุกข์ทรมาน สโมสรขอโทษและรู้สึกรับผิดอย่างสุดซึ้ง ที่ทำให้ทุกคนที่รักวอลเลย์บอลผิดหวังกับเหตุการณ์นี้ ความรุนแรงในโรงเรียนเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น และไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ผู้เล่นทั้งสองคนได้สำนึกผิดยอมรับการกระทำที่เกิดขึ้น และขอโทษผู้เสียหายไปแล้ว และสโมสรยังต้องรับผิดชอบ เพราะเป็นการกระทำผิดของผู้เล่นในสังกัดของเรา สโมสรจึงตัดสินใจระงับการเล่นของนักวอลเลย์บอลทั้งสองอย่างไม่มีกำหนด เนื่องจากเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องร้ายแรง และทั้งคู่จะต้องทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เพื่อรักษาบาดแผลของเหยื่อ เช่นการไปพบเหยื่อและขอโทษด้วยตนเอง รวมทั้งการพิจารณาดูแลรักษาต่อไป และสโมสรจะใช้สิ่งนี้เป็นประสบการณ์และจะพยายามส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เล่นทุกคนเป็นคนของสังคมที่ดี และขอโทษอีกครั้งต่อเหยื่อที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ และแฟนวอลเลย์บอลทุกคน ซึ่งรายงานล่าสุดนะครับ ภายหลังที่ทางสโมสรได้ตัดสินใจลงโทษ ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งเกาหลีหรือ เค วี เอ ก็ได้ออกมาแจ้งทันทีว่า ฝาแฝดทั้งสองคนจะโดนแบนจากทีมชาติเกาหลีใต้อย่างไม่มีกำหนดเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นั้นนะครับก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยและต่างประเทศ ที่ช่างยอดจะอัปเดตตลอดนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ